อัดจอเลยเว้ยเจอตัวปิง คงตะโกนถึงกันละ
โอ้บัต
กิมบูดบูด
อีมัชฉะนี่ไงอีมัชฉะมานี่นี่นี่หัวเขียวนี่มันชี้มันชี้เราเว้ยมันชี้เราเว้ย
บอกครีมบูดบูด
ชี้กับดิชี้กับดิ
เหี้ยอะไรอะ
ครีมบูดบูดอ่ะ
หนูไม่น่านะ
บีเวอร์แปะหัวไม่แน่สัตว์วาย
เว้นมายืนตรงกูเปิดวงตะโกนถึง
บูดบูด
ปวดหูว่าวันเนี้ย
นี่อีเจ็ดอีเจ็ด
อีแจ๊ดมาเหรอ
อีเจ็ดใช่น่ะน่ะใช่ป่ะอีหมวกสีแดงอ่ะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ป่ะ
มาเยอะอยู่นะเนี่ย
ไปซื้อเรื่องมาเลยไหม
อีแจ๊ดมันใช้ skin กากไม่ใช่เหรอ
มันแอบ
มันใช้ skin ไม้เป็ดอ่ะ
เออไม้เป็ดไม้เป็ดฟรีเออเป็ดไอคอนไอคอนคอยอ่ะ
เดี๋ยวเจอกูวอปูนของจริงดิควาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเยอะเว้ยวันนี้วัน
เฮ้ยวันวันเยอะเว้ยวันเนี้ยโดนแน่
กูคัดสองไงมันเปลี่ยนทรงผมหรือเปล่า
เออ
ว้ายอีแจ๊ดโอ้ยคิดถึงอ่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรไว้ไม่ได้
มันบอกว่าแพ้แล้วผ่านไอ้เหี้ย
ใครแพ้วะกูว่ากูชนะนะฮะกูว่ากูชนะนะกูว่ากูชนะนะ
อย่าอย่าให้มันร้อนให้มันร้อนแล้วเราปรับ
กูว่ากูชนะนะเว้ยตอนที่แล้วกูว่ากูชนะนะ
ไอ้เส
ไว้ขอบคุณนะ
มันกล่าวควายก่อนนะกูไม่ได้พูดนะ
ใครอัดโอเวอร์เลยไว้อัดไว้นะพี่วันนี้อัดปะ
อัดไว้อัดไว้อยู่
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ขอบคุณนะ
เรื่องอะไรกันเหรอพี่เพิ่งมา
ครีมบูดบูดน้อง
บูทเหี้ยบูทอีสัตว์เนี่ย
ปิง
อีนี่น่าโดนส้นตีนสุดเลยไอ้บูทบูทเนี่ยไอ้บูทบูทนะโดนส้นตีนสุดเลย
ปิ้งหลินปิ้งอย่างนี้ได้ไหมหลินปิ้งหลินหุยอ่ะหุยหุยตอดควายไงตอดควายเข้าหนองอ่ะ
โอ้ปวดหูอะทำไมปวดหูอยู่วะ
ครีมบูทบูทพี่เดนมึงบัฟมันด้วยครีมบูทบูทนะ
นี่พูด
เอาบัฟได้ไหมอ่ะกูพูดถึงโอซีปะล่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
ก็ก็ก็บอกไปหน้ากูขาวเพราะครีมบูทบูทอ่ะบอกไหม
อืม
เดินเดินไปเดินผ่านศพมัน
หน้ากูหายได้เพราะครีม
พวกมึงแพ้อย่าแพ้นะแพ้แล้วหมาเลยนะไอ้เหี้ยกลัวไง
บูทบูทอะ เยอะด้วยดิประเด็น
เออแพ้คือหมาเลยนะ
บอกเลยเล่นดีๆนะ
เออเล่นดีๆเด้อ
อย่าตายพออ่ะไม่ต้องคิดในหัวอย่างแรกคือไม่ต้องตายอ่ะทำเหี้ยอะไรก็ได้ให้ไม่ตายอ่ะถ้ามึงคิดว่าเล่นแล้วมึงจะแพ้ไม่ต้องเล่นมึงกระโดดไปเลย
กระโดด
ไม่ตายพอไม่ตายพอเหี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ตายพอ
ใครเอ่อเพนน้อยบ้างเดี๋ยวกิบให้
จบรี่แล้วหายหัวดีเฮีย
ห้าสิบวิแล้วเนี่ยรีบเตรียมเลย
ขาดเพลงขวดหนึ่งเกาะอันหนึ่งครับพี่
เราเคยรักกัน
แสดงว่ามันยังร้อนอยู่เหรอเนี่ยอยู่ๆก็มาร้อนใส่เราเฉยเลยอีเหี้ยแค่เรามายืนข้างหลังมันนะนะ
แต่ อีแจ๊ดน่ะหนาวร้อนอยู่
มันชี้เราก่อนด้วยนะมันชี้เราก่อนกูได้ชี้กลับ
แต่อีแจ๊ด
พี่เนทเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอแผ่นคูฟีเวอร์กูเห็นไหม
เย็ดแม่
ให้ให้มันวิ่ง
มึงเอาผ้าทำไมไปติดทำไมวะ
แผ่นพ่อมึงแผ่นคูฟีเวอร์ไอ้สัส
เราอย่าวิ่งไปหามันนะให้มันวิ่งมานะ
มันมาวิ่งมาอยู่แล้ว
กลัวกลัวกลัว
ลองลองลองดูเชิงก่อนดิลองดูเชิงเย็ดโชว์ไม้แดงว่ะอุ้ยเชี่ยน่ากลัว
คือของฟรีหรือเปล่าของฟรีหรือเปล่า
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
ของฟรีหรือเปล่าไม้แดง
ไม้แดงสองคนเลยว่ะเฮ้ย
กลัวกลัว
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
เอาวะ
แกไม่
ฮะมาเปล่ามาเปล่า
มาเปล่ามาเปล่า
ไม่มาเราไปดิรอยเฮียอะไรอ่ะ
ไม่ให้มันมาหาเราเลย
ไออีแจ๊ดอีแจ๊ดหนีวะอีแจ๊ดไปอยู่นู่นน่ะเห็นปะอีแจ๊ดเปลี่ยนสีผมเลิกกับผัวแล้วมั้งอ๋อยังเขามีปากหลามแดงแล้ว
ก็มันไปแอบซุ่มฟาร์มน้ำมันไง โดนพี่ด่าไปอยู่แล้ว
เสลอเสลอแถมซ้ำทำตัวสะทุนด้วย
ปากเก่งทำไมไม่กล้าเข้ามาวะ
จริง
ปากเก่งใส่เราก่อนด้วยนะไอ้เหี้ยเรายังไม่ได้ทำทำ
ไม้ก็ไม้บวกสามแม่
อะไรมันเลย
ไม้บวกสามอันนี้ไม่กล้าเปิดหรือเปล่าครับเนี่ย
มันเริ่มลงละระวัง
มึงพูดทำไมวะมึงพูดปุ๊บมันขึ้นเลย พูดทำไมเนี่ยตุ๊
อะไรอะ
ไม่ไงมันกำลังวางแผนอยู่แบบว่าเฮ้ยถ้า
เยเตบอกมันเริ่มมันเริ่มลงแล้ว
มามา
มามามา
ไม่ไม่ใจเย็นนะอย่าเพิ่งชนอย่ามันอย่าเพิ่งชนเยอะอย่าเพิ่งชนเยอะอย่าเพิ่งชนเยอะเดี๋ยวเพื่อนมันซ้อนอย่าเพิ่งชนเยอะมาแล้ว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 
โอ้โหซีโน่กู
ได้ดูเพื่อนดิ
เพื่อนเลย
ลินลินลินเทพี่หน่อยลิน
แยกกันดีอย่าแยกกัน
ว่ากูเกิดกี่รอบนี่
วิ่งเข้าวงได้แล้ววิ่งเข้าวงได้แล้ว
อย่าเล่นขอบขอบเยอะนะ
เพื่อนเกิดหมดแล้ววิ่งเข้าเข้าวงกลางให้หมดเลยนะ
ไปเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนเลยโหลโหลโหลช่วงนี้หน่อยเดี๋ยวช่วงที่กับพี่เรียนหน่อยเดี๋ยว เพื่อนเรากับเพื่อนเราพี่เรียกกลับมาพี่เรียกกลับมา
โอเคโอเค
กลับมากลับมา ตัวแม่งปิงจ้ะ
กลางเลย
ตายตายตรงกลางตาย
มีผู้ตาย
เดี๋ยวเราเอาเพื่อนดิ
ดีหมด
เพื่อนเว้ยเพื่อนหายไปหมดเลย
เอาพี่มาลีกับไอเซได้นอกวงเนี่ยเฮ้ย กันหน่อยดิ โหลดไปเลยเข้าวงมา ปั๊มเลือด ปั๊มเลือด
นะมีแต่
เอาแค่สะดุ้งนิดหน่อย ลงกันหน่อยลงกันหน่อยลงกันหน่อย กินได้ตาย
เดวิลชุบเหลือสอง
พี่เอาทีละครอบครัวก่อนได้ปะเกิดเหมือน
ส้มเหลือคนเดียวส้มเหลือคนเดียวส้มเหลือคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
ไหนอะ
ไม่ออกไม่ออก
กันเลยดิ
เล่นใจเย็น
มาลิหมดปะ
กูชุบอยู่นะ
แยกก่อนให้เขาเล่นกันก่อน
สักที่สักที่ตรงเว้นตรงเว้นตรงเว้น
มาสามารถ
ส้มหมดใจเย็นใจเย็นรวมก่อนรวมก่อนไม่รวมก่อน
รวมก่อนไม่ต้องรีบ
รวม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 ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยลิดลิดลิดรีบมารวมหน่อยลิดใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัวเขาลำใจเย็นพี่เนยสวย
เอาเพื่อนก่อน
โทษโทษ
แน่คม
กันหน่อยกันหน่อยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเรียบโดดเทรดกีเตอร์
ถึงแบบพอ
อูอีอาอู
สีสีส้มโดนกูไปประมาณ
ดูท่า เซตายดิเหี้ย
สี่สี่ไอโอเวอร์ติงโดนกูประมาณสี่ตัวมีกูคนเดียว
เออเหี้ย <laughs> แม่งกูสั่น กูเล่น กูชุบอย่างเดียวเลยอะ
โดนมีดกูคนเดียวสี่ตัวแบบนี้ไม่ไหว
ไอ้แจ๊ดโดนกูตีอ่ะไอ้เหี้ย
แบบ นี้ไม่ไหว
เอาเอาจริงไหมอีตอนตอนไอเว่นบอกว่าพี่อาเรียพันยา กูโคตรมั่นใจเลยว่ามันตีกูไม่ตายหรอก ไม่ตายจริงๆพูดไม่มันตีไม่ตายตีไม่ตาย
ไม่รู้ไม่ได้ดูแต่กูตายตอนนั้น
ร้อนลนครับร้อนลน
ไอ้เหี้ยกูได้
โอ้โห
ว้าวติด scoreboard ว้าว
ของแท้
คิวหายคิวหายเลยแม่คิวหาย
มึงอีโมจริงไหมเนี่ยเว้นน้องว่าว่าโพสโพสทวีบอกอะแฮมอะแฮมนี่
ยังได้อยู่
ในเกมครับ
อีอาอูอีอาอู
อูอีอา
อีอา
อ๋อไอ้เหี้ยกูจะรู้แล้วมันอยู่ไหน
อีอา
ตกปลาก็
โอ
ตกปลาอีเวนต์ไหนเหี้ย
หนูมีช็อตตอนที่มันด่าด้วยนะ
ไอ้เหี้ยพวกนั้นอะ
ไม่เอาอะ
โอ้ทวิต
Overthinking อะ
มาเอามาเอาอะไร
มือ
เพราะว่าเราก็ด่าไปเหมือนกัน ไม่รู้ดูเหรอ
มึงเจอสล็อตสงครามกูแน่ขอบคุณนะที่มาแจ้งให้ทราบ
บ้างจ้า
ว่ามึงกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
โอสี่
ขอบคุณนะ
อะไรนะ ใช่เหรอที่ไหนมานี่มา
นี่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 มันอยู่หน้าตู้มันอยู่หน้าตู้คนนึง หัวน้ำตาล
เออเข้าออกมาถอดเกาะเลยเหรอ
อะไรนะลิสที่ไหนนะ
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
ไปขายของดีกว่าครับ คนจะรวยช่วยมาได้
แถว
คือพี่เมโลจะมายังอ่ะ
แถวนู้นเหรอ
คือพี่เมโลจะมาหรือยัง
เนี่ยรูปไม่ขึ้นดิสัตว์เอ้ย
โดนทวีโดนดัน
อืม อืมเข้าเป็นกะมั้งพี่ว่า
ไอ้เหรอครับกูกูกูโดนกูโดนคนหนีตำรวจเหินเข้ามาติดในบ้านเหรอกูบอกไง
เลิกกัก
เออไอไอริสเห็นไอเนสไอเนสไอเนี่ยเนสวาโนดอ่ะ เห็นมันบอกจะมาช่วยที่ไอคอนนี่ใช่ปะ
ไอ้เหรอครับเดี๋ยวขอตัดไฮไลท์นะวันนี้นะขออนุญาตนะ
อะไรนะ
ไฮไลท์ไฮไลท์ airdrop เมื่อกี้ผมลืมเลยขออนุญาตนะ มีแต่สีส้มๆทั้งนั้นเลยขออนุญาตนะวันนี้ขออนุญาตลั่นไฮไลท์นะ
กูชุบเราแล้วกูปิดไอ้เหี้ยมัดฉาได้กูดีใจอะตอนนั้นตอนที่กล่องไอ้เหี้ยไม่ชี้เฉย
บอกตรงนั้นเล่นเมื่อกี้มันโคตรตื่นเต้นอะอะดรีนาลีนหลั่งกูบอกเลย
ไม่มันต้องไม่ตื่นเต้นเว้ยมันต้องมองว่ามัน
เลิกกักแล้วรักก่อนงับเป้
ไม่มันไม่มันก็ต้องมองว่ามันคือทั่วไปที่เราเจอในดอก
ไม่บอกว่าอะไรวะ
ไม่
มันแพ้เราแพ้มันนะอะไรอย่างเงี้ย
ฉัน ฉันฉันตื่นเต้นนะแต่ว่าฉันก็เล่นชุบเหมือนคิดซะว่าตอนนั้นอยู่ใน story อะไอ้เหี้ยกูวิ่งชุบอย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นเลยแล้วยื้อโคตรนานอะไอ้เหี้ยกูยื้อโคตรนาน
ชนะ
ชุบเพื่อนเท่ากับได้
เออ
ชุบเพื่อนเท่ากับได้
ก็ ก็กูโดนมีดสองตัวรุมแทงจนเว้นหันมาเห็นกูอะ
มัน
ไอ้เหี้ย
โลกมันอ่ะพวกมันโลกแล้วไอ้เหี้ย
เออนี่ขนาดมึงยังไม่เจอปีศาจสองตัวกูนะถ้าปีศาจกูมามึงกรีดแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้พี่บัตแม่ง
พี่บอกเออตัวลั่นกู
พี่บัตน่าจะอยู่
ตัวลั่นกับเบย์อะเบย์ตัวมีประเด็นเลยอะเพราะว่าไปแจ้งเบย์ว่าโปรไงประเด็นอะ
แจ้งแจ้งกูอีกไอสัตว์ตัวปิงปิง
ก็เนี่ยมันโพสต์ว่ามาสะกิดกูดีอีจัดเงา
ไม่ไปไปแกไปแกมันมันโดนไม่ถ้ามันจะแจ้งนะกูว่ามันแจ้งกูไม่แกมันโดนกูลำค้างเมียไปสองตัว
ไม่คอมมันกลางมันอ่านโกโปรก่อนไหมเออ
มันมันอาจไม่ไม่รู้แต่กูอาจ
สักทีวันนี้พี่คอมแรง
มันอาจไม่รู้
มันเออมันโพสต์ในกฎเลิฟพีทอะบอกว่า
อาจไม่ไม่รู้ แต่กูอาจน่ะ my friend
จี้นิดจี้หน่อยเหรอนี่เหี้ยกูนั่งหัวเราะกันอยู่หลัง
มาแจ้ง มามาแจ้งผมหน่อยครับมาแจ้งผมหน่อย
หลังเอ็น
เอ้ยกูตอนแรกกูเปิดวงตะโกนว่าอัดอัดโกโปรด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนเจอตัวปิง แล้วมันก็น่าจะฟ้องกันแล้วอีแจ๊ดเลยมาลั่น
เออ
ไอ้เหี้ยสะกิดนิดเดียวเอง
สะกิดแล้วติดเลยอะ
เอาเองอะสะกิดนิด
ไหน
นิดเดียวอะ
มันไปแล้วเหรอมันไปจากตู้แล้วเหรอ
มันอยู่แลนเขียวเนี่ย
โอ้
เราอย่าไปจิ้มมันก่อนดิเออมันอยู่ตู้
ล่างกัน
ไม่ก็นั่นแหละไม่ไอตัวที่อยู่ตู้ถอดกรอบไปแล้ว
มันอยู่น้ำมันนั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นอ่ะอยู่น้ำมันตลอดกูจำหน้ามึงไว้แล้วจำหน้าจำสีผมมึงไว้แล้วมึงไม่รอดแน่ไอ้สัส
เอาอีมาปางเข้ามาให้
เอาเอาสลับสล็อตกับกูก็ได้เดี๋ยวกูจะแบบ
เสี่ยวอะ
กูจะกูจะสนับสนุนมาปางทุกอย่างเลยบอกเลยไอ้เหี้ย
มีไม้บวกสอง
มีไม้บวกต่องให้ไหมเดี๋ยวของเล่นหนูกูออกให้ถ้ามีรี่แล้วมาปางมาเล่นสล็อตแทนกูโอเคปะ อูอีอาอูอีอาอูอีโดนกูแน่ไอ้สัตว์อูอีอากูอะ
ไม่สนอะรอบเนี้ยกูต้องได้ด่าพ่อยันโคตรยันเงามันอะเจ็ดชั่วโคตรอะ
Yes
ครั้งเดียว
Yes กูมีไฟเล่นไอคอนแล้ว yes
กูคุยกันก่อนเนี่ย
อืม
ต้องปลดหมด
นี่นี่นี่มันอยู่กับกู มันอยู่อีโค
ปลดหมด
มันมาขายอีโคมันขายของอีโคมันดูตัวกระเปียกดีชอบนะ
ปลดหมดไอ้เหี้ย
เกิดเมื่อกี้
อืม
ต้องร้อยแล้วล่ะไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วยังเอากูกูกับไอ้ลิศกับตายเลยไอ้เหี้ยใช่อ่ะ
หาไม่ก่อน
เหี้ยแล้วบอกว่าเจ้าบัฟร้อยเลยเหรอ เจ้ากันตายเลยเหรอมึงจะเอากูตายไอ้เหี้ยเก็ตแม่งกูไข้แดกเลยวันนั้นอะ
ใครเนี่ย
เล่นเล่นแฟมกูไข้แดกไปหลายคนเลยนะไอ้เหี้ย
เออ
น้องมึงหลบไปดิมึงเข้ากล้องกูเนี่ย
เฮ้ยกูปะวะ
ขอแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะศุกร์เสาร์อะไรวะนะแต่ไม่ใช่ศุกร์นี้นะเว้ย
แถวบ้านสายเรา
แม่ทำไมไม่เอาผ้าทำไมไปแปะปากมันอ่ะ
ข้างในเฮียครูฟีเวอร์เว้ยแผ่นครูฟีเวอร์เว้ยเฮีย
ลดความร้อน
เว้ย
ควายควาย
ไอ้เฮียกูดูบนหัวกูเนี่ยเอาเนี่ยเอาเว้ยแผ่นครูฟีเวอร์เว้ยไข้เว้ย
ไม่ใช่นะเพื่อนเพื่อนฉี่เอเลี่ยนอะ
เยี่ยมด่ากูควายในแอร์ดรอปอีสัตว์
เออ
ผ้านะ
มันโดนมันโดนไอ้นี่ปะมันโดนหกเอ็มจริงปะเนี่ย
เอเลี่ยน เอเลี่ยน
เอเลี่ยน
ฉี่เอเลี่ยนอะมึงจักปะ
เอเอเลี่ยน
แล้วดูหน้าเดี๋ยวดู
เอเลี่ยน
ปัญญาอ่อน
ไม่เห็นแล้ว
เลดูเลดูหน้า แล้วไมโลมันไปไหนวะเนี่ย
ขออนุญาตตัดพี่พี่
หน้าโคตรแค้นอะ
พี่ผมขอ ผมขอผมขอนั่งตัดไฮไลท์ก่อนนะพี่
ไอ้เนี่ยเมื่อไหร่พี่เมโลจะมาเขายังอยู่มีชีวิตอยู่เนี่ย
ตาม
อีจัดนี่มันยังไม่หลับไม่จำอีกเหรอโดนโดนทั้งใบเหลืองแล้วนะ
อ่ะอ้วนมาหันหน้ามา หันหน้ามา เราใส่ก่ออยู่แล้วได้เสมอ
พร้อมรันได้เสมอ
ใส่เกาะเรียกกูเคซี่อ่ะไอ้เหี้ยพวกกูอ่ะ โทษทีว่ะ
เจอพี่กูไอ้คุย
แต่มึงเจอ
ทำไมทำไมเสียง
ฟ้องเลย
กูหล่อจังวะ
ฟ้อง ฟ้องฟ้องไมโลเลยว่าอีนั่นด่าแกว่าควาย
พี่เมโล
เออทำร้องไห้ทำร้องไห้ไปเลย แสดงละครฉากหนึ่ง
งงเลยเนี่ย
ไมโลจีแซอยู่ไหนลูกเอ้ย เดี๋ยวเขาก็รู้หรอก เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าใครคุมหัวเราอยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมพี่พี่ผมเจอไฮไลท์แล้วพี่ช็อตไฮช็อตไฮไลท์เลยพี่
ไปนอนยังเนี่ย
นะ
เลสไปนอนยัง ไปนอนยัง
แต่กูไปตัดไฮไลท์เด็กอีไมโลมาส่องอีก กูโดนแต่อะไรบลูทูธบลูทูธอะมันเป็นเพราะว่าไดเรกอะวะ
เฮ้ยแต่เฮ้ย
ใช่ มันเป็นเพราะไดเรกไอ้สัส
กูตายแค่รอบเดียว
เว้ย
เมื่อกี้กูตายแค่รอบเดียว เก่งชิบหายเลยกูไอ้เหี้ย
โดนจนชินและไอ้เหี้ยมันเป็นเพราะไดเรก
ไอ้เหี้ยสีน้ำตาลแม่งอยู่ๆก็ชนะไอ้เหี้ย
กูโดนแต่ไหนก็ไม่รู้
ไม่ น้ำตาลอ่ะ กู
เป็นเพราะ
โอเค แต่ว่า
มึงไปกลับไปเล่นไดเรกเดิมไม่ถ้ามึงเล่นไม้มึงเล่นสิบเอ็ดก็ได้ แต่เล่นมีดมันต้องเล่นสิบไม้มึงเล่นสิบเอ็ดก็ได้ไม้สิบเอ็ดกับสิบไม่ได้ไม่ได้ต่างกันหรอก
ไอ้เหี้ยมีสองลุมหนึ่งเอากูไม่ลงสลัดผัก
เออมีสิบดีกว่า มีต้องไดเรกสิบเท่านั้น
ได้มีเยอะมากเลย
ลูกงัดร้านดีกว่า
อืม
ปูนใส่ไฟเอ๊ะ
บอกเวนดีเอาผ้าอนามัยแปะหัว
แรงเกินคุณนะอืม
เหลืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมแปะหัว
ตัดไฮไลท์แป๊บนึงตัดไฮไลท์แป๊บนึงเดี๋ยวไฮไลท์ดูช็อตนั้นอะแบบลั่นๆอะผมแบบไหลๆอะพี่
เออกูเห็นแล้วกูเห็นมึง
ไอเว้นแม่งยืนอยู่เฉยแม่งได้เมย์แบบฟรีๆอ่ะตอนนั้นกูก็อยู่
มันต้องโง่ขนาดไหนวะไอ้เหี้ยเล่น
แน่นอนครับ
เล่นกับ
แบบแม่งปล่อยขวาไอเว้นเมย์
เออ
แล้วก็
มันมันปล่อยคลิกขวาโคตรบ่อยอ่ะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย มันโดนเราใน story มันยังไม่จำอีกเหรอ
เออ FiveM กูค้างเออกูแค้นกูแค้น
กูแค้น กูแค้น
กูยังไม่แค้นกูยังไม่แค้น
โอเค
เหี้ยกูจะแค้นเหี้ยพี่กูแค้น
ตามไอเบดิตามไอเบดิ
เออ นี่ คนที่มีประเด็นอ่ะ ไปแจ้งเขาโปรอ่ะ มึงโอเคหรือเปล่าน่ะ
ไปเล่นร้านเลย
ไม่รอดแน่ไอ้สัส
โง่พวกมันจะไปเล่นเหี้ยอะไรได้
เฮ้ยไม่เอานะ
โหขนาดใน airdrop หน่วงๆยังแพ้พวกกูเลยอะสภาพไอ้เหี้ยไว้ก่อน
แต่ตัวแต่ตัวเขาไม่ ping อะนะกูว่าน่าจะเปิด ping อะดูทรงอะ
เออ เปิดปิงเล่นปะเนี่ยไอ้เหี้ย
หรือหรือว่า
แม่ ไม่วันนั้นอ่ะ ต้นเรื่องอ่ะ พี่ว่านะไอ้ตัวเหี้ยนั่นอ่ะ แม่น่าจะชักสายเน็ตเพราะว่าต้องไปโรงเรียนไงเออแบบแม่บอกไม่ต้องเล่นแล้ว เล่นทำไม
โอ้ยไปเล่นกันไปเล่นลูกกัน
ททำไมไมค์กูเป็นอย่างนั้นวะไมค์กูเปลี่ยนไปเนี่ยใช่ปะ
ไม่เสียงแกก็เหมือนเดิม
เหรอ
เออแต่ว่า
ในอัดจอกูเสียงมันแปลกๆกันไม่รู้
รู้สึกว่าเสียงหล่อเหรอหรือยังไง
เออ เสียงมัน
ไม่เว้ย ตอน
เสียงหล่อ
ตอน
เหมือนเดิมอะ
ไม่ไม่แกระหว่างแกไฟอะแกไม่ได้เสียงแบบดีดาวแบบนี้นะเว้ยเสียงแกแบบ
ดูจังหวะพวกมัน
เสียงแบบ
นะแต่ว่าคุยบอล
เออ แบบแบบแบบกูจะอธิบายไงเดี๋ยวพี่อาเรียปั๊มยาอย่างเงี้ยแบบไม่ได้แบบพี่อาเรียปั๊มยาไม่ใช่พี่อาเรียปั๊มยา
ปกติกูเป็นอย่างนั้นเหรอปกติกูเป็นอย่างนั้นได้ไง
คือมึงจริงจังอะเวลาเล่นแอร์อะ
เออ จริงจังเกิน
ถ้ายิ่งเจอ overthinking นะ
เออเฮียกายล่างไอเป็นกายล่าง
โคตรโง่เลยเหี้ยไม้สามเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้
มีสามลุมยัดกูอ่ะ
อืม
เอากูไม่ลงไอ้เหี้ย
โดนยัดนี่ไงนี่ไง
เออ แล้วเว้นแล้วแล้วกูโดนยัดกูไม่ตายมึงคิดดู
นี่จังหวะช็อตอีแจ๊ดกลัวเว้ยอีแจ๊ดกลัวจริง
จน กูวิ่งกูวิ่งอย่างเดียวเลยกูชุบจำกูได้หรือเปล่าทอมหัวไก่คนนั้นแปลงร่างแล้ว
เอี้ยมึงดูจังหวะอีแจ๊ดกลัวเมื่อกี้
ไหนวะมึงแชร์จอปะ
นะ
E R O E R O
เนี่ยมันก็ยังตัวปิงเหมือนเดิม ไอ้นั่นน่ะ
ปิงมากปิงมาก
ตีตายพร้อมเซ แต่ว่าเซตายก่อนไปประมาณสองสามวิอะมัน
เออกูดีดีใจมากเลยที่มีตีมันตายด้วยอ่ะ
เออ
ไม่ตายคนเดียวเหี้ยจริงโคตรภูมิใจ
ไม่
ไอ้
ไม่ตายเพียงลำพังไงเหี้ยไม่ตายเพียงลำพัง
ตัว
ไอ้อย่างนั้นก็มันไปด้วยอ่ะ
ไม่ตายเพียงลำพัง ไอ้เหี้ยไม่ตายเพียงลำพังอ่ะ
มึงทำลูกกูเหรอ
จังหวะเนี้ยไอ้ต้าเดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวมึงดู
อ่ะอ่ะ
อันเนี้ยมึงกูเห็นแล้วว่ามึงโดนลุม
เนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยวัดมีดแพ้กูไอ้สัตว์เนี่ยไอ้หัวเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเจอรี่
เออ
อ่ะ
วัดมีดแพ้กู
มาดูเชิงมีดมันกับกูดิ
ปิงเนี่ย
เออมีดเหี้ยมีดมีดเหี้ยเนี่ยวัดมีดแพ้กู
ดูเชิงมีดดิไม่ได้ไม่ผ่าน
มีดเจอมีดกากจัดเออเนี่ยกากจัดเลยไม่ไหว
แม่งแทงอย่างเดียวอ่ะ ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะชีวิตอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะพี่ผมกลัว
อ่ะตอนไหนวะที่อีแจ๊ดมันหนีขึ้นไปเดี๋ยวให้เดี๋ยว
ผมกลัวไปหมดแล้วพี่ผมแพ้พี่อ่ะ
เออ
ผมกลัวหมดแล้วผมหนีหัวหดอ่ะพี่
เอ๊ะช็อตนี้
ถ้ามันไม่กลัวจริงมันจะไอ้นี่ทำไมไอ้เหี้ย